สวัสดีเจ้าวันนี้จะมาผัดผักบุ้งให้ดูจ้า ผัดผักบุ้งง่ายๆจ้าใครๆก็ทำได้นะคะ今日嚟炒啊燒肉炒通菜俾大家睇噶吓。ผัดผักบุ้งจ้า มาแล้วจ้านี่ผักบุ้งล้างสะอาดแล้วนะล้างสะอาดแล้วนะคะ呢個通菜咧就誒洗乾淨噶啦吓。咁呢度我落咗啊燒肉啦，呢度燒肉噶吓。誒呢度有辣椒啦，再加啲呢甜味料落去嘅啊。呢度有燒肉啦，又有辣椒啦，再加啲蠔油。ในนี้ก็จะมีอ่าผักบุ้งก็จะมีหมูกรอบแล้วก็ใส่พริกเข้าไปแล้วนะทีนี้เราจะใส่น้ำมันหอยจ้ะใส่น้ำมันหอยนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใส่หลอกกำโตประมาณเอ่อยักกันโตแล้วมา仲有嘢落嘅啊，跟住就落底啲豆瓣醬落去啦。OK。跟住就落糖，ใส่เต้าเจี้ยวเข้าไปแล้ว ทีนี้ก็ใส่น้ำตาล ใส่ประมาณนี้跟住落啲誒胡椒粉落去啊，胡椒粉 OK。準備炒啦，落多少少油，因為我啲通菜買咗一紮好多㗎嚇，咁我落多啲油啦嚇。炒通菜咧，誒泰式炒通菜比較誒啲油咧比較多啲㗎嚇。炒嘅炒嚟一一陣佢會出水嘅，唔使加水嘅，佢會出水嘅嚇。所以落多啲少少油都唔怕嘅。好啦，เราจะใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะใครๆก็ทำได้จ้า เพราะว่า เพราะว่าคนจีนแล้วส่วนมากเขาจะไม่ผัดผักบุ้งใส่หมูกรอบหรือว่าจะไม่ใส่ เขาจะไม่กินผัดเหมือนคนไทยที่ก็ผัดกันนะคะสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะทำให้สำหรับคนจีนให้คนจีนดูนะคะสำหรับคนไทยก็โอเคแล้วนะคะ คนไทยก็รู้แล้วนะคะ ว่าวิธีการผัดง่ายๆจ้ะ啲油落多少少嘅。一陣佢會誒出水嘅，佢會出水嘅嚇，多好多水嘅，因為通菜好多通菜嘅。啊，記得啊，要落蒜蓉啊，唔記得落蒜蓉啊。ลืมไปหนึ่งอย่างจ้า ลืมใส่กระเทียมจ้า啊，千祈อาจารย์ที่唔記得落蒜蓉啊，落啲蒜蓉，ลืมใส่กระเทียมจ้านี่ก็ใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ ลืมใส่กระเทียมจ้า โอเคนะคะ ใส่กระเทียมเข้าไปแล้วจ้ะ 爭啲唔記得咗落啲蒜蓉落去啊！啲油要誒夠熱先至放落去咧，咁啊炒咧就靚啲嘅。น้ำมันก็ต้องร้อนนะคะ ถึงจะใส่ผักบุ้งใส่ทุกเอาไปผัดนะคะ น้ำมันต้องร้อนซะก่อนนะคะ 啲油要熱嘅啊，嗰一陣就放落去嘅。如果啲材料少咧，個份量落嗰啲就少啲嘅。如果啲通菜多咧，就份量就落多啲嘅調味料啊。OK，準備攞碟先。攞差唔多啦，要放落去噶啦，ก็ก็จะประมาณนี้นะคะ จะไม่ทำให้ร้อนมากเพราะว่าอยู่ในบ้านจ้ะ อยู่ในบ้านนะคะกลัวมันจะกระเด็น放落去啦。炒啦，嗱，一紮買咗一紮好多啊，炒晒佢啊！所以就落啲份量，就落啲調味料，就落多少少嘅啊。OK，嗱，落多落多啲油咧，因為個青蔥菜又多，蔥菜又多，落落多啲冬誒啲油落去咧就 O K 噶啦。一陣佢會出水啊，唔使驚噶，唔使加水噶，炒落去唔使加水，一陣佢會出水嘅。เดี๋ยวน้ำมันก็ออกกันไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำนะคะประเดี๋ยวเราผัดน้ำมันจะมีน้ำออกมาจ้ะเนี่ยน้ำเริ่มออกแล้ว โอเคนะคะ โอเคค่ะไฟต้องแรงที่ห้อยห้อยตายฝอ炒嗰陣時咧就開大火㗎，開大火嚟炒嘅啊。
燒肉可以炆誒節瓜㗎，啊節瓜咧炆燒肉都好好食㗎啊！嗱，OK 噶啦，OK 啦，不想碟麻通菜我炒多好多啊，買咗一紮嘅，買咗一紮就炒晒佢啊。因為今日啊，今日好少餸啊，今日好少餸啫，所以就炒晒佢，唔留噶啦啊。OK，食啦ค่ะเรียบร้อยแล้วก็搞掂啦，燒肉炒通菜 OK 啦啊，拜拜。